สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาสั่งตาข่ายเหล็ก เมตร 20 แม่นบ่ อ๋อ ได้ 28 ก่อ ตาข่ายเหล็ก หมดไปอยู่ 12,220 บาท เดินทางกลับพี่น้องเอ้ย มาในเมืองมื้อนี้ก็ นี่ล่ะ เดี๋ยวเพิ่นไปส่ง เดินทางกลับเมือบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย มาสั่งอยู่ในเมือง จักยามใดเขาจะไปส่ง ก็ประมาณบ่ายบ่จักแหละ ส่งตาข่าย ตั้งใจมาสั่งโดยเฉพาะแม่นพี่น้อง ให้เฮ็ดให้มันแล้ว อ้อมให้มันแล้วซะ อยากปลูกหยังก็ปลูกบัดนี้ เพราะว่าคันเฮาบ่อ้อมก็ปลูกหยังมันก็บ่ยังเด้ แบ้เขากิน แบ้เขากินเบิด ปลูกหยังก็บ่ได้เรื่อง เดินทางเมือพี่น้อง 28 ก่อก็บ่ฮู้ว่าสิเถิงบ่เถิงดอก โอ้ ทางบ้านเฮานี่บ่อยากเว้าพี่น้อง ขี้ฝุ่นใหญ่กุ้ม หมากโมหลายช่วงนี้พี่น้อง ไผก็ขายหมากโม เฮาขายบ่อยากค่อยออกปานใดดอก หมากโมหลายโพด เว้ย กลับมาฮอดเถียงนาพี่น้องเอ้ย ผู้ใดน่ะ ไว้นี่น่ะ หือ ของขี้ดื้อบ่ ขี้ดื้อ มัม มัมมาได้หากับมัมแล้ว ให้ก็กินแล้ว สิมัมอีกละ สิมัมดุแล้ว นี่คือใบไปสั่งตาข่ายเหล็กพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาส่งตอนใดละ ความไกลก็ไกลเติบอยู่พี่น้องเอ้ย
เออ เอื้อยสิมาพุ้น เออ บ่มาก็ไห้อะ
ตามนี้ มูลค่าก็ประมาณนั้นแหละพี่น้อง เป็นหยังลูก
เออให้แล้วเขาให้เขามา
ไผ บ่มาก็ซ่างนะ
อยู่นำแม่พี่ เป็นนำแม่
ไผเป็นหยังครับ เป็นหยัง ไปไส ไปไส
ลูกแม่ ลูกแม่
ไปไส เอาอยากไปไส บ่แม่นเอากิน
ขาดตัวนี้ มันลิ้น
อยากกินน้ำ
แข็งหันที่ โอ้ แข็งมันลิ้น
อยากกินน้ำ
อ่ะ ให้กินได้น้ำได้นี่
มาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาตาข่ายมาแล้ว เมตร 20 ส่ำนี้แหละพี่น้อง ความสูง ก็ตอกฮาวเทิงเอา มันก็สูงแล้ว 20 กว่าพี่น้อง 28 ก่อ เคยมาส่งที่แถวนี้กันเนาะ เคยมาอยู่บ่
ได้ถามอยู่ในรถแล้ว
<laughs> เออ เจ้าน่ะเข้าใหม่บ่ เฮ็ดก็เฮ็ดหยังได้ 28 ก่อ
มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จักเกาะก็รวมทั้งเบิด 28 เกาะพี่น้องเอ้ย
เกาะละจักกิโล เกาะละ 10 ปลายกิโลบ่
ก็ พอดีเต็มรถเลย
แถวนี้เคยมาส่งอยู่ดอกเนาะเจ้า
พวกหลังคอกหลังคานี่
หลังคาส่ง
หลังคาเมื่อกี้เฮาซื้อในแผ่นเท่าใดน่ะ ปีกายนี่ แต่ว่าอันฮ้านเหล้า แต่ว่าใครกลัวว่าจะ
ราคามันก็ตามเกรดได้ เกรดหนามันก็แพง
กว้างบ่คุณจ้ะ
ฮะ
ร่อง ร่อง ร่องใหญ่
กว้างเมตรแต่
นี่ก็
บ่ฮอดบ่ อันนี้กว้างเมตร
หาเรื่องเลย
เออ อันนี้เมตรหนึ่ง
ของงานเวียด
ของงานเวียด มันสิกว้างเนาะของงานเวียด
แม่น ของงานเวียด
เด้ มีทุก มีอัน มีสังกะสี
สังกะสีเหล็ก
กระเบื้อง
ครบเบิด เหล็กนี่นะ
24ก่อ ถือว่าไวอยู่เนาะ ว่าแล้วรถอัน
อ๋อ ก็เป็นรถระหว่างเราก็มาส่งได้แต่เฮิงแล้ว ส่งงาน
ไปปากซองเท่าใดก็เห็นเลาะอยู่ในรถคันนี้เนาะ
เออ เลาะประจำ
เลาะส่งของ เพิ่นมัดใส่ เพิ่นสั่งหลังคาเขาก็มาส่งถึงที่ สั่ง อ้อมซ้ำให้หน้าพี่น้องเอ้ย
คาดไว้ว่าสิเบิด
อ้าวพี่ฮกกุด พี่ฮกกุด โอ้ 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 มันจะเกิดไปทางนี้นะ โอ้โห
คาดไว้ว่าสิเบิดอยู่ 17,000 18,000 ว้าว
16,000 17,000 เนาะ
16,000 17,000 ไปสั่งอลีเบิดอยู่หมื่น แต่บ่ฮู้มันสิฮอดบ่ เบิดอยู่ 12,000 ปลายๆ
ตะกี้นั่น
แต่เฮาซื้อแถวบ้านเฮาเนี่ยก็ละ 500 ปลาย
แม่น
500 500 520 500
เขาก็กำไรเนาะ
เขาเจ้าก็เพื่อเขาเจ้าแก่มาเด้
กำไร
งานใหญ่มันก็ได้ราคาถูกลง เขาสั่งหลายเด้
แม่นจ้ะ มาเบิ่ง เพิ่นว่าน้อยก็นอนหลับปุ๋ยเลยก็ดี เปิดพัดลมนี่แหละ ลมไอน้ำให้ ก็ว่าเปิดไกลๆ อยู่ ตื่น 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 ขอบคุณคุณยายหลายเด้อ ซื้อให้แต่ปีกายนี่ พัดลมไอน้ำ อากาศร้อนแฮงปีกายนี่ ปีนี้ก็กำลังเริ่มร้อน เตรียมจ่ายเงินบัดนี้พี่น้องเอ้ย จัดไป
จ่ายตังค์
จ่ายตังค์ ทุบกระปุกหมูธันวาน้อย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 320เนาะ
เบิ่งดูหาในบิลนะ เตรียมจ่าย
2 320
ครบบ่
ได้ 12,320
ขอบใจหลาย โอเค
ก็ต่ออัน
ซ้ำกันกับตัวนี้บ่
เหมือนกัน
แค่ตัวนั้นน่ะแพงกว่าบ่
ก็ส่ำกัน แต่ว่าเราซื้อแพงกว่าได้ก็800 ตอนนี้มันมีโรงงานหลายแล้ว เขาเจ้าก็ขายถูกลงบัด
ตัวเก่าตัวใหม่เนี่ยนี่ตัวเก่านี่ จะฝุ่นจับ สิอยู่ได้หลายปีอยู่ ครบบ่เนาะ ครบแล้ว สองสาวเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ โอ้ กำลังถ่ายคลิปบ่น่ะ สวัสดีป้าลุงว่าซั่น สวัสดีป้าลุง
สวัสดีป้าลุง สวัสดีป้าลุง
เช้าแล้วเนาะ บัดนี้แม่เฒ่าผูกแขนให้
สวัสดี
เช้าวัดแหละ โอ้ มนต์แม่เฒ่าดีอีหลี
เขาจะเช้าแต่เฮิงเลย
โด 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 มีน้ำอยู่บ่ หมาเห่าแล้วมันตื่นแล้วบ่นิดหน่อย ปลากระพูได้เลย โอ้ แคมสลาม ได้แล้ว ได้ครบแล้ว บัดนี้เหลือแต่เหล็กตะปู มาตอกอ้อมไว้บัดนี้ มาเล่นข้างเฮือนแล้วก็ไคแน่
เย็น
เย็นแน่
ในโทรศัพท์น้องเลยได้ยิน
ตื่นแล้ว เพิ่นได้เบิ่งรถใหญ่เลย สิ่งเป็นสิ่ง
ครับครับ
อ้าเถอะ จะจั่วเนาะนึกว่าเขาสิมาเหยียบกระถางต้นไม้บ่
ออกหลัดจนบ่ทัน
อืม
ไปฮอดนโมงไปฮอดวัดออกไปหลัดเข้านี่ปุ๊ดปัดโธ่
ให้เป็นคนขับ
ขับรถนะ
เออ
ผู้ใจจอยสูงๆอ่ะ
กุ้มไปผูกขึ้นฮอดปุ๊บ ไปจนชีวิตบัดน้อยแต่โทรนำกลับมาใหม่
น่าบอกกับปันเขาเห็นมันก็ขี่
อ้อมหัว
โครงการใหม่อ้อมหัว เอาปลูกเนาะ
อยู่ เข้าไปอ่าน
28อัน เก็บไว้
ไปกำกล้วย
ฮะ ฮะตื่นแล้ววะลูก ตื่นแล้ววะเอออันตื่นเลย ไอ้กินน้ำได้หรอเนี่ย
เออเบิ่ง
กินน้ำ บ่ย่านแบ่ละบัดนี้ ซ้ำกันอยู่ ซ้ำกันหันเลยเนาะ ซ้ำกัน
กินเลยนะกินเลยนะ
พบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ที่เอาเบิ่งมาส้ม
ใครอยู่ยัง